เด้อมื้อนี้เอ้ยนำโชคเอ้ยมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภ ให้โชคให้หมาน เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ลูกให้หลาน ให้นำโชคได้บอก สามตัวตรงๆเลย มื้อนี้วันพระใหญ่ สิมาเอา นำโชคมา ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ให้นำพาไปในสิ่งที่ ให้เห็น เป็นตัวเลข จุดธูปจุดเทียนก่อนขอนำโชค สาธุสาธุสาธุเด้อลูกหลานมาขอโชคขอหมาน ขอหวยบอกตรงๆเลยว่าขอหวยมื้อนี้สามตัวตรงๆเลยนำโชคมาโผดมาผายให้เห็นเป็นสามตัวตรงๆเลยเด้อ จิตอันนี้ก็ให้ออกมาน้ำธูปนี่แหละนี่
ครับท่านผู้ชมนะครับเด้อตอนนี้นะครับป่าสอนนะครับผมนะครับ กำลังสิจุดธูปนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายนะครับพี่น้ำโชคนะครับผมนะครับงวดวันที่ 16 กย.นี้นะครับผมพี่น้ำโชคเพิ่นใส่ตัวใดนะครับผมให้พี่ให้น้องเฮาลุ้นไปด้วยกันเด้อนะครับผมนะครับวันนี้ป่าสอนมันก็ได้ใส่ชุดขาวมาขอโชคให้กับพี่กับน้องเฮา นะครับเด้อนะครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับเด้อจะฝ่าเรือนผ่านนะครับผมสำหรับตัวเลขของพี่น้ำโชคนะครับงวดนี้สิเป็นตัวใดจังใดนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอกันเด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันพระนะครับผมก่อนรัฐบาลสิออกเนาะนะครับผมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับผมนะครับเดี๋ยว มาดูที่ประสอนเอาจุดอีกนะครับบ้านใหม่ครับ
มาทำไม
นะครับเดี๋ยวพี่น้องเด้อลุ้นไปนำกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทาย กุมารไอ้ไข่จะเป็นตัวไหนจังใดนะครับ จะฝ่าเรือนผ่านเด้อพี่น้องนะครับมาลุ้นนำกันนะครับผมนะครับตอนมึงนี่กล่องเห็นยังบ่ครับ
สองเดือนก่อนคือยัง เลขสองไม่ใช่
สอง ใส่สองใส่
เลขสองสิ
อ๋อ นะครับพี่น้อง FC นะครับเด้อนะครับผมมันก็อาจจะบ่นิ่งแน่นะครับเพราะว่า
เบิ่งก่อน
เราบ่ได้ตั้งขากล้องไว้นะครับผมนะ สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมนะครับช่วงที่รอธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมนะครับเมืองในจอมปลวกพี่น้ำโชคว่า เห็นเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับผมนะครับรอลุ้นนำกันนะครับผมช่วงที่ธูปเสี่ยงทายนะครับ
เลขสามสามสาม สาม
สามก็มี นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะครับ มึงไปนำกันนะครับเด้อว่าหม่องที่จอมปลวกอยู่นี่เห็นเป็นตัวใดนะครับพี่น้องเฮา โอ้ย หายใจก็บ่ทั่วท้องครับพี่น้อง ตื่นเต้น มาลุ้นเลขธูปนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวรอก่อนช่วงถูกนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ป้าสอนมันก็ป้าสอนให้ตัวใดครับผม
ป้าสอนก็ว่าเห็นเลข3เนาะเนี่ย
เลข3
แม่น
เรามาลุ้นกันนะครับเด้อว่าธูปเสี่ยงทายกับป้าสอนเห็นสิตรงกันบ่ครับพี่น้องนะครับผมนะครับเห็นบ่นี่ นี่ครับพี่น้ำโชคเด้อครับวันนี้นะครับผมสำหรับ FC ใดที่มีโชคกับพี่น้ำโชคนะครับผมนะครับ นะครับ มาลุ้นนำกันว่าธูปเสี่ยงทายนะครับสิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวมาลองมากันครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเห็นบ่นี่ครับ โอ้บ่ทันมาอยู่ครับผมนะครับ ธูปเสี่ยงทายบ่ทันมาอยู่ มื้อนี้ก็คือเก่าคือหลังครับผมนะครับมีเงินห้างทองปิงนะครับผมแล้วก็นางง่วงสร้างนะครับผมแล้วก็กุมารพี่ไอ้ไข่นะครับผมแล้วก็พี่น้ำโชคเฮานะครับเนาะนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะครับก็จะฝ่าเดินผ่านเด้อนะครับแอดมินขออนุญาตเอาน้ำแดงออกก่อนเด้อครับผมนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจสิ ทาง YouTube เพิ่นก็สิบ่ค่อยสนับสนุนปานใดเนาะขออนุญาตเอาน้ำแดงออกจักหน่อยครับผมนะครับ นะครับผมถวายเพิ่นแล้วล่ะครับผม สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่เห็นในจอมปลวกเป็นตัวใดก็แคปแล้วมาบอกในเด้อพี่น้องครับแต่สมัย โอ้ยคนเก่าศอกเลยเนาะเฮ้ยจังใดนะครับเฮ้ยข้อมูลจังใดก็บ่แน่ใจนะครับเนาะนะครับนี่ที่เราเห็นขาวๆนี่ก็คือง่าสร้างเด้อนะครับผมง่าสร้างคืออำนาจบารมีนะครับเกาะเงินเกาะทองดูดเงินดูดทองนะครับหลวงปู่ทวดเฮานะครับผมนะครับทำจากเนื้อปลอดนะครับผมเป็นปลอดดูดเงินดูดทองนะครับ มาลุ้นกันนะครับพี่น้องเฮานะครับว่าธูปเสี่ยงทายนะครับผมสิเป็นตัวใดสิมาตรงกับใจ FC หรือบ่จังใดแบบใดนะครับผมนะครับตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตัวที่สองนี่ โดยแอดมินในสายตาแอดมินตัวนี้นะครับผมคันว่าเป็น3กับเป็น2ครับผมนะครับโอกาสที่เป็น3แล้วก็เป็น2ตอนนี้มีโอกาสที่เป็นได้คือ3กับ2ครับตัวที่2นะครับพี่น้อง FC นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ สิให้เป็นตัวใดหรือท่านใดที่ แน่เมืองแล้วว่าสิเป็นตัวใดนะครับผมนะครับแอดมินคาดว่าถ้าว่าเป็น3กับเป็น2นะครับโอกาสที่เป็นไปได้คือ3กับ2ครับตอนนี้นะครับสำหรับตัวที่2เนาะสำหรับตัวที่2ของจอมปลวกพี่นำโชคนะครับผมนะครับงวดวันที่16 กย 64นะครับ16 กันยายน 64นะครับผมมื้อนี้เป็นวันพระนะครับเป็นมือดีนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับ เป็น3บ่นี่ครับ3 5 5 3บ่นี่ ผสมมาเป็นตัวใด น่าจะเป็น3แล้วบ่ อู้3ครับพี่น้อง3 3 3น่าจะเป็น3ครับน่าจะเป็น3แล้วพี่น้อง
3เลย
ครับน่าจะเป็น3แล้วครับผมน่าจะเป็น3แล้ว5 3ตอนนี้เป็น5กับ3แล้วครับผมนะครับตอนนี้น่าจะเป็น3แล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสมมติหมุนกล้องเข้าไปใกล้ก่อนจะหน่อยพี่น้องฮะเราเทียบพี่น้อง FC กับเห็นบ่ครับผม5กับ3 3ครับผมพี่น้องครับผมนะครับยืนยันคือเก่าครับผมน่าจะเป็น3แล้ว5 3 3 5ตรงกับหมายเลขที่ 5 3 3 5นะครับ ป้าสอนให้ตัวใดให้ที่ว่าความฝันของป้าสอนนี่30ติ
30ก็ 430
430นั่นมา3แล้วครับพี่น้องนะครับผมนะครับเนาะ อ่ะนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3เด้อนะครับมาลุ้นตัวที่3นะครับ มาลุ้นตัวที่3ว่าป้าสอนคนฝันแม่น มาขอไปที่เฮ็ดมื้อนี้นะครับผมตัวที่3สิเป็นตัวใดจังใดนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผม1ไลค์1แชร์1กำลังใจเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อนะครับผมนะครับ เอาตัวที่3มาแล้วครับพี่น้องนะครับผมนะครับ ขันบ่เก้ากับศูนย์บ่ศูนย์กับ8ครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนกล่องไปไกลก่อน เอาพี่น้องว่าตัวใดเนาะนะครับผมนะครับแอดมินคิดว่าน่าสิเป็นกับบ่8กับ0นะครับผมกับบ่8กับ0กับบ่0กับ8นะครับผมนะครับบ่8กับ9นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเมืองกันนะเด้อพี่น้องนะครับ เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ5 3โอกาสสิเป็น0นี่เริ่มสิบ่มีแล้วครับผมนะครับน่าสิเป็น 8น่าสิเป็น38นะครับผม538แล้วครับพี่น้อง
อืม
น่าสิเป็น8แล้วครับผมนะครับน่าสิเป็น8นะครับ โดยสไตล์มินตอนนี้นะครับเด้อน่าสิเป็น8นะครับผมน่าจะเป็น ถ้าไม่8ก็9นะครับตอนนี้โอกาสสิเป็นไปได้เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับอาจจะฝากเลื่อนผ่านได้พี่น้องเด้อหนึ่งครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมนะครับท่านใดที่เขามาแล้วนะครับผมนะครับผมก็อย่าฝากเลื่อนผ่านเด้อแวะเข้าไปกดเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาสู่ๆสู่ช่องนะแม่เด้อครับเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้ำโศกวันนี้นะครับผมนะครับ16กย64นะครับเนาะ นะครับ น่าจะเป็น8ล่ะป้าสอน
เป็ด
8
อืม
5 3 8เดี๋ยวเราถูกเพิ่นใหม่หมดก่อนนะครับเด้อพี่น้องเราถูกเพิ่นใหม่หมดก่อน ยืนยันครับพี่น้องยืนยันครับยืนยันชัดเจนครับ538นะครับผมนะครับ538นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนะครับผมนะครับขออนุญาตเอามาแจงใน538เด้อพี่น้องนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่เห็นอยู่น้ำจอมปลวกนะครับผมนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับผมนะครับเอามาจับใส่ตัวที่มักนะครับผมนะครับ538นะครับผมนะครับมือวันพระที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ได้ไหวแม่ยานางเนาะนะครับผมทะเบียนรถแอดมินก็475เต็มๆนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็บัดที่นี้ก็ได้มาขอโชคกับแม่ยานางนะครับผมได้514นะครับผมก็ฝากไว้นำแน่เด้อนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม514นะครับผมเดี๋ยวมาขออนุญาตแจ้งให้นะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขพี่จบน้ำโชคนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะครับขออนุญาตจับคู่ให้3ตัว3หางเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ3หางก่อนนะครับหรือท่านใดนำไปจับต่างตัวนี้ก็สามารถไปจับไปได้นะครับแคปหน้าจอได้แคปได้เด้อพี่น้องเฮานะครับสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับผมนะครับ นะครับสำหรับ2ตัวเขาก็จับได้53 38 58นะครับผมนะครับเนาะ38 83 58 85เขาก็ไปจับเอานะครับผมนะครับสำหรับ FC พี่น้องเขาสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับแคปไว้เด้อแคปไว้นะครับผมท่านไหนที่มีโชคกับจอมปลวกพี่นำโชคงวดนี้นะครับผมนะครับเด้อนะครับร่วมสมทบทุนนะครับผมนะครับซอยกันนะครับผมซอยกันหาที่มุ่งหวังให้เพื่อนนะครับตอนนี้เพื่อนอยู่ใต้ห่มไม้นะครับผมใต้ห่มไม้อยากสี ตั้งศาลแล้วก็อยากสีอันนี้ให้เพื่อนพร้อมนะครับเฮ็ดที่มุ่งหวังให้พร้อมนะครับผมนะครับยืนยันชัดเจนนะครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับมื้อนี้เด้อนะครับ538นะครับผมนะครับป้าสอนก็สิได้บอกสิได้ล่านะครับผมนะครับตอนนี้นะครับป้าสอนครับผมนะครับบอกล่า พี่นำโชคให้โชคให้มันบอกเก้าเพิ่น
โชคให้มันเออพี่นำโชคเอ้ยเขามาเต็มเต็มเลยนี่538จ้ะโชคให้มัน ได้สุขสุขคนรวยรวย รวยไปนำกันพ่อได้เฮียนได้ซ่านให้นำโชคได้อยู่ สาธุ โชคหมานเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง